เป็นตัวอื่น
มีเฉยเนาะ
สิเป็นตัวอื่นไปช่าง
เป็นโตยังนี่
ป้าสองตัว
ได้เลย
เอาพี่พี่เขาเกิบเลยน้องได้เกิบนะได้เกิบนะ เอาเอาคุบไปเลยคุบไปเอาอีกแล้วคุบเลยเอามาพี่เขาเขียน โอ้ยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้สาวเล็มน้อยกะ เห็นน้องธงเนาะพี่น้อง น้องทรายธงกับ น้องเหล่มาพี่ แถวเฮือนแม่จอยพี่เลยพี่น้องบอลแม่จอยแล้วมาขุดกระปูพี่เลยพี่น้อง เพิ่นกับมาพากันมาขุดกระปูผู้ <laughs> กุ้นกุ้นอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย อ้าตัวจักได้หรือบ่พี่น้องไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน ผู้ใกล้ถนนหนทางอยู่พี่น้องหัก หนทางเพิ่นหากระสร้างบ่ได้ดนปานใด จักได้จักปีแล้วพี่น้องมันก็เลยว่ามาอยู่แถวป่าแถวดงพี่พี่น้อง <laughs> มาสร้างมหาวิทยาลัยใหม่ ขยายออกมาเนาะ ป่าบนแม่จอยกินมะกอกพู้นแหละทางในพู้ นั่นก็ทางเฮือนแม่จอย ก็เลยว่า สิมา พาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย น้องธงเพิ่นกำลังขุดกระปูกับน้องเหล่ สแลมน้อยก็มาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนแม่จอยพอดีมันใกล้กันพี่น้องเอ้ยเลยมาเบิ่ง มันใกล้กับเพื่อนแม่จอยก็เลยย่างมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ป้าตัวได้อยู่บ่เนาะ อืม สบายดีบักหล่าคำแพง <laughs> ป้าคือใส่เสื้อหล่อแท้วะ สบายดีน้อง
ไปซื้ออยู่บ้านธาตุมาได้เลยนะ
ซื้ออยู่บุญบ่นี่นะ
แม่น
อ่ะสบายดีน้องเล่ อ้าตัวซื้ออยู่บุญบ่นี่นะเสื้อนี่นะ
โดย
ใส่สักอยู่ว่านอนนี่เนาะ
ยังบ่ได้สักเลย
<laughs> นุ่งเอาเลยดอกมาจัง
มันจังหอม
สั้น สั้นมันสิว่าบ่แม่นของใหม่เด้เนาะ
ซื้อปรับขนมปุบเลย
โดยสบายดีเด้อน้องภูวง อืมผู้ น้องทงคุดกระปูพี่น้องเอ้ย
เอ้าเกียด
เอาเครียดพี่พี่พี่เอาคุบไปไหมเลยเล่คุบไปสองตัวสองตัวอ้า
เดี๋ยว
<laughs> อ้าว
เออได้เนาะสเลม
ก็ฮักนำเลยแต่เฮานะ
มีน ได้เลยได้
ได้เฉยเนาะ
เอาไปใส่เลย
เอาแล้ว
ป้าพี่น้องเอ้ยพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สบายดีเด้อพี่น้อง
เห็นมาแบบหลับๆพี่น้องใกล้เฮือนแม่จอยเนาะบ่าวพามี <laughs> แม่จอยเคยมาคุดเนี่ยนี่เด้นี่ เอาเอาลัดนะแม่ลัดนะแม่ เอาเอาเพราะว่าสองไอ้น้องอะไรยังสิบ่ได้อยู่
เนี่ยเขียดกัน
ได้เฉยเนาะเจ้าเนาะ
ตัวหน่อย
เออ
โอ้ยพอดีเลยเก่งสำนี้นะ
เจ้าหาคุดแม่ในฮูนี่มีได้นี่นะ
นะ
เอาแม่จอยเราคุดนะ
นี่ได้อยู่นี่
ป้าตัวใหญ่แท้นี้
คุดใช่ไหม
อ่ะฮะ
แม่จอยเราคุดนะได้อีได้อันเขียดนะ อืมพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบเลยได้กระปูฮักกระคุดในนี่ว่าหรือคุดในไสแน่
แม่นหากับคุณในนี่แหละ
เออพอดีกินพี่น้องเอ้ย กินกับตำหุ่งเลยนะ <laughs> แส่น้ำเกลือทอด
มันเป็น
ในลายเติบเลยเด้นี่พ่อป่นน่ะได้นี่ มีเสียมันเดียวนี่บ่
แม่นถือมาอันเดียว
ปลาหูนี่น้อยนี่ลายแท้ได้ โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่ได้หูนี่จ้ะ
อืม เซียนอยู่ได้น้องธงคุดนี่ สิเลิกซำใด เลิกซำใดก็เอาได้ จะได้เขียดต้นเต้นโด่งออกมาได้นี่
อ่ะผูกด้วยนี่
อย่าเด้ออย่าเด้อ
บางเทื่อนะก็เขียดนะ สองโตในหูเดียวนะ
อ้าว
หืม
ถึงกระปู
หูตัน
ลองเอามือจกเบิ่งดูหน่อยหนึ่ง
ปลาคุดฮูใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีเขียด
อ่ะ
อ้าว
นี่นี่
ไวแล้วเพิ่นบ่เห็นกระปูซ้ำอันนี้
หูตันแล้วบ่จักมันเป็นถมหูบ่เอามือจกลองเบิ่งหน่อยหนึ่ง
มันบ่พอเลย
ไม่เย่
เพิ่นขุดเก็บหูน้อยๆเข้าไป
เอ้ามันกระตันแหละเนี่ยบ่จกเบิ่งดู
หูใหญ่
มันตันแล้วเนี่ยหูคูดตันแฮง เอ้ตันได้บ่ได้มีหู
มันชุดก็บ่มันบ่มีนี่
ตันแล้ว
เบิ่งก็คือสิเลิกขนาด
แต่บ่คุดนะ
เอ้อซับผิด เมื่อกี้
เนี่ยบ่คุดหูอัน หูที่มันมีเนี่ยอยากคุยป่วย หูบ่มีป่วยบ่กล้าจกเลย ย่าน อีเข็บ
ขนาดผู้มีขวยๆก็ยังมีได้
อีเข็บนะบ่
อือ
อืมคิดว่าเงินซะดอก
คือดอกคือดอกเงินคือดอกที่คุบ
ที่กูเอาเงินมาเลยนะ
ที่คุบเอาละญาติกัน
เงินไผสิมาปาอยู่กับปู
โย
ยันว่าเงินอัน
ผู้ได้แถวหญ้าผู้สิมีผู้
อันนี้ดิเสียงควักๆนะเมื่อกี้หินบ่จัก
เด้เด้เด้ เด้
หินบ่ เมื่อกี้หินบ่จัก
มาขีนทางกระปูเลยนี่นะ
จกเอาแล้วนะเห็นกระปูอยู่ มันสิถึกนะ
แม่นบ่ล่ะ
เด้อค่ะ
เอานะแม่จกเอานะแม่
ตัวน้อยหน่อยเนาะ
หูมันน้อยๆกระปู เช้าเราบ่เป็นหวัดนะ
ใช่แล้วเสียงบ่แหบแล้ว
อืม
ขี้หินน่ะ
ไป
มือนัด
สิพากันไปสั่นเลย
เอาแหลมนี่
มาเบิ่งเจ้าคุดกระปูนี่เลยเหลียวมาเห็น
โอ้โห
ยำมาหาหูใหญ่ๆนี่เห็นว่าก็ได้
แม่นไอ้ทงนี่ฮูนี่
ไปซะ
หูใหญ่ๆนี่นี่
มีแท้อันนี้ฮะ
จักว่าสิมีเขียดเนาะ
อันนี้บ่
แม่น
มันสีเกี้ยงๆเนาะสิมีอยู่จัก
อัน โดน ดินแข็ง
หู หูใดมันสั้นมันเลิกลึก เห็นแต่เงาจ้ะ
กูรีบว่าหาวให้เจ้า
นี่เด้
ไม่สิได้พ่อ
ตัวใหญ่ได้ปูให้
เอาแบบนี้กะอืม
ไปทอดเนาะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บได้
กรอบๆเนาะ
บางคนน่ะแช่น้ำเกลือกินดิบ
กรอบเพื่อทอดกรอบ
เอ้า
ป้าไม่จอยแล้วมาก้านเขียดแถวนี้ได้เถอะได้เทื่อละกระปุกคนเลย
เด้นี่หูนี่ใหญ่นี่นี่ เตรียมคูเตอร์กบกบ เกียดเกียด
อ่าถูกมันเด้อ
โอ้โหใหญ่นะ
หาท่าท่าท่าน้องแหล่
พูดกว้างๆไงอันนั้น
น้องแหล่ท่าคุบกบพี่น้องไอ้พวก <laughs> น้องแหล่ท่าคุบกบพี่น้องเอ้ย
เออเอาโทรศัพท์ไปนี่ก็
เรียวมาแต่เฮือนไม่จอยเห็นจุเพิ่นมาคุดก็เลยมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดนานพักแล้วแล้วก็เลยออกมาเบิ่ง
โอ้โหใหญ่เลย
เอาดีๆได้ขุบดีๆได้ สิมีอยู่บ่เนาะ
เอ๊ะใหญ่ใหญ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอยู่ เขียดหรือกระปูฮะ
เขียดยกไม่เลยเขียดเลยฮะ
อ้าวพ่อเขียดดิ
ยกอะไรไหม
อ้าว
จกอันนะเมสิเป็นไปสั่ง
อายัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังอีกยังอีก
อะไร
ฮะ
นะตีงอยู่จับจับ เปิดให้แล้วปะ
ว่าได้สองตัวใช่ใช่ใช่เลยสองตัวนะ
ยังอีกยังอีก
คุดนะฮะกับปะ
ตัวน้อยกับตัวใหญ่
เดี๋ยวนี่นี่นี่
อ้าบัวเขาสามตัว
นี่ สามสี่คุณประจังนี่นะ
วัดโถแห่งสิกเตะ
นี่
ป้า
นี่สองนี่เอ้า
ป้า
เอ้าเห็นหลุดมือ
เอาอะไรด้วยไล่ด้วยไล่ด้วยไล่ด้วย
ได้ปะ เบิ่งดูเพิ่นละบ่
ไปเอาเสียมาคุดนะแม่อยู่เฮาก็ได้
นี่นี่ สองตัว
ป้า
นะนี่คู่นี่นี่
พายให้ในปูเอ้ย
ป้าตัวป่าพามีเพิ่นอยากลองฝีมือเพิ่นสะอ่อนลองมึงดู
นี่นี่คู่นี่คือเกี่ยงดีนี่
อือหวานพูนแห้งใส่จวด
โอเคเนาะเดี๋ยวให้เบาพอมีเราอันลุยต่อ เราอยากลองเบิ่ง
จกไว้แท้
โอเคเนาะทางน้องทงกับ
โอ้โอ้โอ้สองตัวพี่น้องพี่น้องตัวใหญ่น้องเล่เล่เลยแม่เล่เลยเล่เลยเล่ให้มันลุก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 
ไล่ไล่ไล่
เอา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 
ได้วะได้วะ
พี่ชัย พี่ชัยพี่ชัยกระแลม
ใช่เลย เอาเข้าป่าแล้ว เอ้บ่ได้ซ้ำ เอา ป่าเข้าพี่แล้ว
มันคุมบ่ได้
อ่าเข้าแล้วเข้าแล้ว มีอะไรเนาะพี่น้องเนาะป้าน้องแหล่เสียใจ
โอ้ ย
เฮ็ดอีกแล้วบ่จักค่ะ อันนี้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วผู้ ว้าคุ้มหนึ่งได้สองโตพี่น้องเอ้ย
นี่ใช้นี่ใช้
อะไร
ฮะ มานใช่ปะ
มาเดี๋ยวจบคลิปเอา
นี่นี่นี่
ไม่ใช่
นี่นี่อยู่นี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 ่อันนี้ ฮู้ ขากันนี้ ว้ายเมื่อยดิเมื่อยท้องเลยน้องว่าคือคือหลายแท้บ่
วันดี วันดีเขาบอกให้ลาตีเอาเทียมกับขู่มาหน่อยไป
ไปบอกไอ้ตีไป
ไอ้พามี
ก็อยู่ในใจเลย
ไอ้พามี
พูดอยู่ก็กระทันเด้อ
บอกไปละ
อ้าวปูมาสิโท
ว้าตัวพี่น้องเอ้ยน้องแหลกก็จะล้มปังหาง
หยาดมา
ยาเขียดกัน
เด้หูนี่เกลี้ยงเลยเนาะ
โอ้
ลองมึง
ตัว ม่วนเด้เป็นตาหัวคุดหลายคนพี่น้องมันละม่วน
ฮะ
โอ้
เอออย่าจกบ่าสิพูดนี่
อ่ะเดี๋ยว
โอ้
ลิ
โอ้ตัวพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาโทรศัพท์ไปไว้ไหม
ยังไปหาเสียมอีกอยู่พี่น้องเอ้ย
ไว้น้ำแรงเลยนะ
ว่าพอมีมานอะไรกินนี่กระทรงน้องท้องแห้งมานพี่น้องเอ้ยสี่โตคุมหูเดียวป๊อดตัว
อืมมันเนี่ย <coughs> มาแบบคุ้มๆเลย
เนาะพอได้แกงนะนี่มีผักแกงใส่อ้อมใส่ มันหูมันเลิกเนาะบอกพอมีตัวมันจะขุดกิน ระวังได้เขียดเต้นดวงออกมาเลย อือฮึ แต่ส่วนแม่จอยมาขุดมือนั่นก็ยังเที่ยวเห็นเที่ยวเห็นอยู่เล่นจนเมื่อย
ดีเอ้ยเนาะเจ้า
เห็นอยู่บ่ เห็นบ่เลย
ปูตัวนั้นเนี่ย ขวัดออกได้ไหม
กระปู
<laughs> ขี้ดินเขา
จกเอาโลดจกเอาโลด
ขี้ดินเขานักกว่าเดิมมันนี่
จกเอาโลด โอ้ขุดอยู่เทิงพุ่นนะบัดนี้ ไม่ใช่มาโซ่ดูได้อยู่บ่
ไว้ในอัน ขู่ก็ได้โทรศัพท์
ไว้ก็ได้แล้วสิเป็นหยังบ่ได้มีน้ำ
เป็นหยัง เพิ่นอันนั้นเอาไม้เขาถือเขาเขาจะเขาจะขู่เนี่ยนะ
ค่าคูบเขียดเนาะ อันเด็กกระปูที่ใช้บังดู
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าตัวกระปู
เพิ่มมือเลย พูนลินนะละน้อยดี
เอิ้นไป
เอิ่นไปทัว
ปูเอาไปไว้อยู่รถพูละ
เออนี่เอา
อืมหาไม่หาหูมันไหม
ใครให้ใครเนี่ย
หาหูมันไว้แบบนี้นะ
ให้เอาไว้น้ำเวเหล่นะเดี๋ยวนี้
หาหูใหญ่ๆนี่ หาเหยียบไปเหยียบมามันกระถมเลยเนาะ
นี่ได้นี่ตัวใหญ่อยู่บน
นี่หูนี่บ่กินเกี้ยงนี่เนี่ยมาเบิ่งดู นี่ นี่ ลองเบิ่ง
มันเกี้ยงๆนั้นมีรถเขียนเนาะ มันเข่ามันเที่ยวเข่าเที่ยวออกดู
เด้ดิแม่นบ่ขี้ดินขี้ดินตกใจ
เฮ้ย
เอาเด้
ป่ะนี่
มีอย่างนั้น ป้าท่าคูบเขียดพี่น้องป้าน้องทงกับน้องแหล่ท่าคูบเขียดพี่น้อง ปู
อ่าเลยเลยเลย
โอ้หนึ่งมีสี่โตก็มีพี่น้องพ่อ
ไม่น้องเขาพางบ่
น้องข้าวพาง น้องข้าวฟางคนสิคูบเขียด
อ่า คะแนนไปแถวหนองผือนี่เขียนทั้งหลายนะพากันไล่สาแถวนั้น
เขาว่าแถวน้องผือเขาไปก้นเขียนได้ได้
ได้แล้ว
ปูแห้ง
แถวบึงว่านะ
ตะกี้เราเคยไปบึงหวะเลย
เขาว่าซ้ำสิไล่คุบเขาว่า
เด้แต่ก่อนกันนี้แล้วเผาเพิ่นมีมันก็ไปตะกี้
นานหอดแท้เนาะ
อืมโหนี่น้อย มีอยู่บ่เนาะรุ่นกันพี่น้องเอ้ย
ก่อกอกวางนี่กระปู
กระปู
ปูบ่
นี่กกวางกระปู
ทำอะไร
อ่ะจกจกจกผู้บ่าวพามีเป็นผู้คุดพี่น้องเห็นกระปูแล้วกับป้าให้น้องแหล่เพิ่นจกเอา ป้าเออตัวนี้ก็ว่าน้อยก็ว่าใหญ่เอ้า
อ้าว
<laughs> ที่มันกระปู
มันโคบเฮา
อ่าตัว ถึงได้กระปูได้หมักแปบหมัก
น้องลาตีเพิ่นกำลัง
ได้กบได้เขียด
กำลังสิมาน้องลาตีเพิ่น
มันเบิดแล้วอ่ะสิ เด้ได้เสียมลายอันกระคุดเลยเลย หูน้อยๆก็คุดแล้วนะคันน้ำดุนะ มีเสียมลายอันนะคุดแล้วเลยคู่น้อยก็ได้ ป้าตัวพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้กะทั้งน้องละตีทั้งน้องทงทั้งน้องแหล่พวทั้งน้องดีพี่น้อง <laughs> มาคุดเขียดซอยกันพี่น้องเลย
ยกนะนี่เอาเพื่องใส่
รถกะไกลทางวุ่นวันวุ่นวัน
เข้าใจ
เพราะว่าแถวแถวกองเพื่องนี่ช่วงสิมี
เออบ่แม่นกับปู
โอ้ตัว
เออตัวใหญ่
อ่าน้องละตีมาน้ำลังหมู่พี่น้องพว
สบายดี มีอันนี่เนาะ นี่น้อยๆแบบนี้แหละ มีมีเขียดน้อยนะ
เขียดน้อยก็มีเขียดใหญ่ก็มีพี่น้อง บางคุมมานเขาได้เขาสี่ตัวป้าดตัวคักอะไร หูใหญ่เด้อตัวนี้เบิ่ง นี่น้องทองหูนี่ใหญ่ใหญ่นี่
แบบนี้
ได้กระปูป่ะฮะ พอแล้วแรงอยู่ได้นี่มือแรงนี่เนาะน้องเล่นี่เนาะ
เล็บดำ
ว่าน้องละตีหากมาจะคือมานได้ล่ะผูกก็
มาในจกเอาบริคุดยังไง
<laughs> เสียงหัว <laughs>
ว่าแบบเราใจ
เจ้าบอกมาขุบเกียรติน้องแหล่จนว่าเอาจนว่านั่น
เอาเพื่องนี้อย่างเขามาอื่นนี่มานั่นเลยเต้น
หืม
เดวๆได้ครับ
นี่หูนี่นี่ นี่หูนี่นี่ นี่ป่ะพอมีลองดูหูนี่
จับกล้องให้เจ้ามา
หูพูดแล้วนะมันสีมันสีเบิดแบตเลย
ลาตีมาคุดลาตี
น้องละตีมาคุดทำไมล่ะคำเพลง
กูนี่มีแท้ในกูนี่นะ
บ่เป็น
อ่าขุดขุดสิรอขุดเนี่ย
กูกว้างกูกว้าง
พุดก็คือยันเจ็บ
<laughs> อ้าวเพิ่นคุดลายคุมแล้วเพิ่นเมื่อยเลย อ่ะล้อคุบล้อคุบบัดนี้ หูนี่ช่วงสิมีแล้วมันใหญ่
แม่นอยู่บ่อันนี้นะ
กูกว้างกว้างเลย
ดีอย่ามาใกล้แล้วล่ะ
ออกแล้วแม่จะในคุบบ่ทันเนี่ย
เตรียมเด้
กระปูบ่จัก
น้องข้าวพางเพิ่นสิคุบเขียด
น้องเขาพาง
<laughs> ชื่อเท่เพิ่นน้องข้าวพาง
โอ้แหละดินอ่อนอันนั้น
ป้าตัว
ตัวแม่
ฮักตามเนาะ
มานแท้
โอ้ย
เอ้า
โอ้ย จับแบบนี้ยัน
ไม่ใช่หัวจะดอก
ยันกระปู
โอ้ย
เหี้ยตัวนี้เนาะ มันแข็งในทางนี้นะ
ไว้แข็งแต่ทางเทิงซื่อๆ
กว้างกว้างเราคุดกระปูนะ ป่นแซ่บเลย
เนาะป่นกินกับผัก
มันน้อย
ปิ้งเลย ปิ้งแล้วก็จีหัวปักบัวปักเทียมใส่
ป่นตำมุนๆ กินกับผักอันนั้นเด้
กระเจ้า
บ่แม่นผัก
เฮ็ดซุป
ผักนอกผักนอก
แค่
ป้าผู้น้องละตีเพิ่นลงมือเองพี่น้องเพิ่นมานี่ได้สองตัวเลยได้หากมาคราวเดียว
โอ้หน่อยหน่อยแหละ
หาหาจับเอาของหมู
เด็กนี่หน่อย
อ่าได้อีกแล้วผู้
อ้าวบ่นี่
อะไรนะ
เอาแล้วนะ
ใส่ขู่นี่
<laughs> ขาแตกขาค่อย
เอาเนี่ย
ป้ารถไฟมาวะฮะ
แรม
ขาวเนาะจ้ะเนาะ
ทำให้
เฮ้ย เอา เอา
ยก
ได้เขียดเลย
ระวังซับมือกันไหน
อ่าน้องแหล่โซ่ดูได้เขียดตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ดี
ป้าตัวผู้ป้าเหยียดขากินนิ่ง
คือว่าเห็น คือว่าเห็นพุดแต่โดนเลยบ่ มาโดนเลย
ฮะ
กูนะ
เมื่อกี้นี่นะพูดมาเลยบ้านนี้
โดนเลยบ่ คือได้น้อยแท้
เอาเสียงเขียดลง
มันแบบนี้แหละแหลม
ไม่ปิดได้อันหนึ่งกล่องเอาให้เอาแรก
แบบนี้แหละ
ฮะ
เอา
ฮะ
แรกคือระวังซับเขียดเลยเธอ
ป้าตัวพี่น้องเอ้ยผู้น้องทงนี่น้องละตีนี่บ่พอมีนี่น้องเลนี่ผู้จนอยากเบิดเขียดแถวนี้ฮะฮะ ไม่ยัง เอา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 
โอ้อะไรมึงเนี่ย
ไว้ คือได้หลายตัวแท้ผู้ผู้ผู้
อย่าบอกว่าบ่ได้
มันมันเต้นพี่
อ้าตัวบักใหญ่นี่
ลูกคนนู้นแหละ
คือมันเต้นมาในนี่คืออยู่เห็น
ตัวใหญ่เลย ว่าบ่ได้
ป้าอันนี้นี่นี่นี่ปุ๊บเออ ป้า เขียด
ว้าว
อ่า
อยากพูดดิ
คุดนะแม่
คุดอยู่ในนี้อย่าคุด
ป้าพี่น้องไอ้บัดนี้กะ
ฮะ
ซาเลมน้อยก็สิได้จบคลิปกันเด้อพี่น้องแบตโทรศัพท์ก็เบิดเลย
โดยสบายดีพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องจบคลิปบันด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อมันแบตสิเบิด
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้องเด้อ
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแบตสิดับแล้ว